ความกลัวมาจากอะไร มาจากใจหรือมาจากความคิด เอาสติมองลงไป เราก็จะเห็นว่าความกลัวนั้นมันมาจากความคิด ทีนี้เราก็ต้องมาถามใจตัวเองดูสิว่า ความคิดนั้นมันใช่เราไหม ถ้าเห็นว่ามันไม่ใช่ ก็ปล่อยวางมันลงสิ ปล่อยวางความคิดนั้นลงไปได้ ความกลัวก็สลายตัวออกไปตาม พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราอยู่กับตัวเองเสมอ ดูจิตตัวเอง ดูการกระทำของตัวเอง ถ้าเห็นว่ามันเป็นโทษ ก็ให้เราเลิกคิด เลิกทำ ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ ก็ให้เราเจริญขึ้น ธรรมะ เมื่อรู้แล้วแต่ไม่ลงมือทำ มันก็ไม่มีความหมายอะไร มันก็เป็นได้แค่